สวัสดีครับ วันนี้ วันที่ 19 เมษายนครับผมมาวันนี้ช่างเตรียม ฉาบแล้วครับ ช่างเตรียมฉาบปูน นะครับ เหล็กสเต็ป ช่างไม่ได้ตี กรงตะข่ายไก่นะครับ ช่างจะใช้ตัวนี้แทน ตัวนี้จะ ราคาอยู่ประมาณ 3 บาทนะครับ จะแพงกว่ากรงตะข่าย แล้วกันรอยร้าวได้ดี รอยเสา ท่อจะแตกส่วนมากก็จะแตกอยู่ แนวเสาอยู่จุดนี้ยาวลงมา ครับผม ครับ ตอนเทเอ็นเขาก็ใส่ ไว้ยึดไว้ประมาณนี้ นะครับ วันนี้ช่าง เตรียมตัวฉาบไว้แล้ว เรียบร้อยแล้วครับ เขาจะตีจุด อันไหนที่จะลอยราวได้ประมาณนี้ครับ นะครับ จุดที่จะเป็นรอยร้าวเขาก็จะตี เหล็ก หรือเหล็กสเต็ปหรือเหล็กหนวดกุ้งหรือ เขาจะเรียกชื่อกันอยู่ที่ ขายว่าเหล็กสเต็ป สำหรับอิฐมวลเบาประมาณนี้กันรอยร้าวกันรอยแตก ช่างก็จะใส่แบบนี้ประมาณนี้ให้ ครับ นี่เทเอ็นกลางครับไม่มีผลแบบไหน ก็ใช้ประมาณนี้ให้ แผงทึบ ดูแผงทึบ แผงทึบก็มีเอ็นกลางประมาณนี้ เอ็นกลาง จับเชื่อมเสร็จแล้ว หลังจากสงกรานต์มาครับ หลังนี้ก็เรียบร้อยครับ หลังนี้ ทั้งสองหลัง เตรียมตัวฉาบได้แล้วสองหลังครับ จะไล่ฉาบวันนี้ฉาบวันนี้ก็ไม่น่าจะเกิน 4-5 วันประมาณนั้นครับ ประมาณ5 วันได้ หรือ 4 วันเนี่ยครับประมาณนี้ช่างจะฉาบ ประมาณนี้ แล้วก็หลังจากฉาบเสร็จแล้ว ช่างฝ้าเพดานท่อก็เดินแล้ว ช่างไฟก็เดินท่อ เดินสายไฟเข้ามานะครับ เดินสายไฟเข้ามา แล้วก็ช่างฝ้าเพดานเข้า ประมาณนี้ครับช่างฝ้าเพดานก็จะเข้า ตามมุมตามอะไรตีครับ ตัวบนบนก็ตีใส่ ก็ตียึดใส่ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ไว้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปก็จะอัปเดตให้ดู ต่อไปให้ดูให้ชมกันครับ ปูนฉาบใช้ปูนโดล่าหรือ ปูนโดล่าก็คือปูน ของ ตระกูลของ SCG นั่นไงครับปูนโดล่า ก็จะฉาบดีอีกแบบหนึ่งเหนียวดี สำหรับอิฐบล็อกมวลเบาก็ได้มาตรฐานอีกแบบหนึ่ง ถ้าปูนยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้ไม่ได้ แต่จะ เวลาแต่งหน้าไม่สวยเท่าไหร่ มันจะ สำหรับช่างนะครับสำหรับช่าง ของ SCG ก็ได้ ตัวดูล่าก็ของ SCG ผู้ผลิตก็บริษัทเดียวกันผลิต นะครับ ในนามของ SCG เหมือนกันดูล่า มันของเครือซีเมนต์ไทยประมาณนั้น นะครับ ช่างก็เตรียมรดน้ำทำอะไรไว้วันนี้คงจะ ได้ฉาบหลายห้องอยู่ครับคิดว่านะครับวันนี้ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอสวัสดีครับ